สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับ 5 จุดขาย ที่ทำให้ All New Honda Civic 2021 ใหม่ เหนือไปอีกขั้นและเหนือกว่าคู่แข่งกันนะครับ เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะครับ เมื่อ Honda Civic ใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แน่นอนล่ะครับว่าหลายๆท่านอาจจะชอบ แต่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ชอบ ดังนั้นนะครับเราจะมาดูจุดเด่นที่จะทำให้ Civic เนี่ยเหนือกว่าใครๆกันนะครับ อันดับที่1นะครับ เรื่องหน้าตาภายนอก การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จากภายนอกเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนั้นนะครับ ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย ซึ่งถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจน ตัวรถดูเตี้ยลง มีการออกแบบที่ทำให้รถเนี่ยขับดีมากขึ้น ภาพเดิมกับความสปอร์ตนั้นหายไปเลยนะครับ แทนที่ด้วยรูปทรงหน้าตาที่หรูหราและพรีเมียมขึ้น เหมือนรุ่นพี่อย่าง Accord สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เรื่องรูปทรงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบอยู่ดีนะครับ อันดับที่2นะครับก็คือห้องโดยสาร Honda Civic ใหม่ โดยห้องโดยสารใหม่นะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกที่ดูหรูหราพรีเมียมขึ้นจากเดิมมากๆเลยนะครับ เช่นมาตรวัดแบบ Full Digital TFT ขนาด 10.2 นิ้วเลยทีเดียว ให้ความรู้สึกหรูหราและคมชัดเวลาเรามอง ใช้งานง่าย สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ การออกแบบช่องปรับอากาศใหม่ทำให้รู้สึกถึงความหรู เป็นการซ่อนแอร์ไว้ในคอนโซลนะครับ ที่เป็นตะแกรงออกวินเทจนิดๆนึงแต่หรูหราทันสมัยนะครับ วินเทจแบบทันสมัย ห้องโดยสารเนี่ยมีขนาดกว้างขวางขึ้นด้วยการออกแบบใหม่นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว อันดับที่ 3 เครื่องยนต์ของ Honda Civic ใหม่ แน่นอนครับว่าครั้งนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ย 1.8 ลิตรเนี่ยไม่มีอีกแล้วใน Honda Civic ใหม่นะครับ เหลือเพียงรุ่นเดียวนั่นก็คือเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินเทอร์โบ ใช้รหัส L15BG นะครับ เป็นบล็อก 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว จัดเทอร์โบมาให้นะครับ กำลังสูงสุดเนี่ยได้ถึง 178 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรที่ 1,700 ถึง 4,500 รอบต่อนาที จะจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดที่ E85 และแน่นอนครับที่สำคัญมีรุ่นเดียวทั้ง 3 รุ่นย่อยของ Honda Civic ใหม่ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ 1.5 เทอร์โบไปเลย แต่ถ้าวัดกันในพิกัดรถกลุ่ม C segment แล้วนะครับ Civic เนี่ยถือว่ามีเครื่องยนต์เล็กที่สุด แต่มีกำลังแรงม้ามากที่สุดในตลาด ซึ่งเป็นจุดแข็งหลักๆเลยนะครับ ที่เหนือกว่าคู่แข่งในตลาดก็ว่าได้ อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ให้ทั้ง 3 รุ่นย่อยเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน ต่างกันก็แค่โหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งใน RS เนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตมาให้ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า Honda Civic ใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมด นั่นก็คือโหมด Econ Normal แล้วก็ Sport ในรุ่น EL กับ EL Plus ได้แค่ 2 โหมดนะครับ ก็คือ Econ กับ Normal จะไม่ได้โหมด Sport อันดับที่ 4 Option Civic ใหม่ ออปชันที่คงไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เป็นออปชันที่มันดูหรูหราดูแพงมากๆนะครับ ก็คือกุญแจแบบก๊าซ Honda Smart Key Card นะครับ เป็นออปชันที่มีอยู่ในรุ่น RS แต่ก็นับเป็นจุดแข็งที่เหนือกว่าคู่แข่งในตลาด และเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทาง Honda เนี่ยนำมาใช้ทำให้รถดูหราพรีเมียมมากขึ้น ต้องเรียกได้ว่านะครับเป็นออปชันที่มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เติมลงไป แต่ว่ามันได้ผลจริงๆนะครับสำหรับ Honda Smart Key Card อันดับที่ 5 Honda Sensing นะครับ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยของ Honda โดยเฉพาะ โดยระบบ Honda Sensing เนี่ยจะมีระบบเสริมความปลอดภัยที่ถือว่าดีที่สุดของ Honda เป็นการช่วยให้ผู้ขับขี่นะครับ ขับขี่ได้ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น และในทุกครั้งนะครับ การเพิ่มระบบใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย Honda Civic ก็จะได้เป็นครั้งแรกเสมอๆ กับระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่อย่าง LCDN เป็นการทำงานที่ตรวจจับรถคันหน้านะครับ เมื่อรถคันหน้าออกตัว แล้วยังไม่ได้เราเนี่ยยังไม่ได้ออกตัว ก็จะทำการแจ้งเตือน และนี่ถือเป็นระบบใหม่ล่าสุด นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ จัดมาให้ใน Civic ใหม่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า คนเดินถนน พร้อมระบบช่วยเบรก CMBS นะครับ ระบบช่วยควบคุมรถเนี่ยให้อยู่ในช่องทางเดินรถ LKSA LKAS นะครับ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกจากช่องทางเดินรถอย่าง RDM นะครับ with LDM นะครับ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ Auto High Beam ระบบ การควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้านะครับ อันนี้เราจะได้ยินบ่อยนะครับ ก็คือ Adaptive Cruise Control ACC นั่นเองนะครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของ All New Honda Civic Gen 11 กันแล้วนะครับ โดยพูดง่ายๆนะครับทาง Honda Civic ใหม่เนี่ยมีความโดดเด่นทางด้านเทคโนโลยีมากๆ ถึงมากที่สุด อาจจะก้าวข้ามเหนือคู่แข่ง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ายอดขายเดิมจากรถ ที่ผ่านมาของ Honda Civic เนี่ย ก็จะยังค่อนข้างห่างจากคู่แข่งอยู่พอสมควร ต้องบอกเลยว่ายังคงยืนหนึ่งได้แน่นอนในเรื่องของ หน้าตารูปลักษณ์นะครับ แต่ว่าก็มีข้อแม้อยู่นะครับว่าอาจจะไม่ถูกใจสายซิ่งเท่ากับใน Gen 10 นะครับ เพราะว่า Gen นี้ออกไปทางแนวหรูหรามากขึ้นพรีเมียมนะครับ เอาเข้าจริงๆหน้าตา ก็ ออกไปทางรุ่นพี่อยู่พอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ ละม้ายคล้ายคลึงกับ Honda Accord อยู่มาก อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าต้องการอ่านบทความอย่างละเอียดนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ WebSite carmagazinethailand.com กันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ